Would I have your life? And you mine? You dinner.
มึงออกภาคใหม่อีกแล้วเหรอ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยคิดไหมว่าการสร้างเกมเกมหนึ่งเนี่ย เวลาที่ผู้พัฒนาหรือทีมสร้างต่างๆใช้เวลาการสร้างเกมเนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าเออมันใช้เวลานานแค่ไหนไหมครับ บางค่ายก็อาจจะใช้เวลานานหลายปี สี่ห้า ปีไปอย่างต่ำในหลายๆเกมนะผม ก็มีอย่างเช่นเกมของ Ubisoft อย่างเงี้ย จะมีช่วงช่วงหนึ่งในทำการทำอ่า Assassin's Creed อ่า Unity เนี่ย ที่เขาพัฒนาแค่ปีปีเดียวแล้วทำให้เกมมันออกมาเล่นท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจใช่ไหมครับว่ามันทำมันเกิดอะไรขึ้น ก็นั่นแหละครับ ปัญหากับการสร้างเกมคือการสร้างโดยการใช้เวลาน้อยนิดเนี่ย มันก็ทำให้เกมออกมาไม่มีคุณภาพ ซึ่งแน่นอนครับการใช้เวลาสร้างที่นานกว่า ก็ย่อมทำให้เกมนั้นมีคุณภาพซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเกมมันทำออกมานานแถมออกมาก็ไม่คุ้มค่ากับการ ทำเกมที่เสียเวลาไปน่ะ ก็จะทำให้มันดูแบบไม่คุ้มค่านะเหมือนได้เกมที่แบบอะไรอ่ะ เช่นเอ่อ เกมเกมหนึ่งของค่าย Square Square Enix อ่ะ นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะ ก็คงจะเป็นกระแสช่วงหนึ่งที่มันออกมานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะลง พี ซี ตอนนี้ก็มันไม่ใช่น่าไหนลง พี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ และแน่นอน แล้วก็มันต้องมีปัญหาหนึ่งของผู้พัฒนาเกมก็คือ รายได้แม่งไม่พอครับ เข้าใจไหมว่าการสร้างเกมเกมหนึ่งนะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม เงินทุนอย่างเงี้ย ให้ พนักงานให้นักพัฒนานักออกแบบท่าทางนักเขียนต่างๆ การออกแบบ animate การออกแบบ texture map ต่างๆนะมันก็ต้องใช้เงินเหมือนกันใช่ไหม ฉะนั้น ผู้พัฒนาเกมไอ ขออภัยครับผม <laughs> พูดเรื่องผมเนี่ยก็คือเกมที่มันแบบ สร้างขึ้นมาเนี่ยเช่นเกมเล่นฟรีเนี่ยก็จะมีอย่างไม่ใช่ไม่ใช่เกมเล่นฟรีดิเกมที่เสียตังค์อย่างค่ายหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว E ลงท้ายด้วย A เนี่ย นะครับ ก็ สร้างเกมโดยการเกมที่ราคา หกสิบ เหรียญแถมยังมีระบบกาชาเพิ่มเข้ามาในเกมหลายๆเกมอะ เป็นหมดนะครับ แต่ว่ามันมันก็เป็นความจริงเพราะว่าเกมเนี่ยยิ่งผ่านไปเนี่ยเวลาเอ่อเวลาผ่านไปเนี่ยมูลค่าของเกมมันก็จะค่อยๆค่อยๆลดลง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 ทุกทีนะครับผมก็ ผู้พัฒนาหลายๆคนก็มักจะมีวิธีการแปลกๆที่มักจะ ทำให้เกม เนี่ยของเขาเนี่ย มันก็ไม่แปลกมันก็ต้องนะเพื่อการดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด หรือไม่ก็มีวิธีนึงผมคือการออกภาคใหม่ภาคเสริม หรือภาคพิเศษเฉพาะที่อาจจะเพิ่มคอนเทนต์ขึ้นมาต่างๆนะผมอย่างเช่น Street Fighter เงี้ยก็จะมี Street Fighter ธรรมดา Street Fighter Super แล้วก็ Ultra Street Fighter อย่างเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็ไอเกมเกมแรกก็ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับผมที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อ นะ ทำขึ้นมาหลายๆเวอร์ชันมาก โดยเฉพาะเวอร์ชัน Special Edition ที่ แค่เพิ่มตัวละครตัวตัวหนึ่งตัวหนึ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ไม่เพิ่มเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มด้วย ก็แค่เล่นตัวละครใหม่แค่นั้น ขายใหม่ไปเกมใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Special Edition นะครับผม แล้วก็ มันมีมาตั้งแต่ภาคสามจริงๆอ่ะ ยันภาคห้า ภาคห้าเนี่ย <laughs> เป็นเป็นกระแสมากนะที่ว่า มันก็ทำลงแบบ พี ห้า นะ พี ห้า กับ Xbox X Series X เนี่ย ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้แฟนชาว พี ซี ไม่พอใจ เพราะว่ามันจะมีลูกเล่นหลายๆลูกเล่นที่ใน พี ห้า กับ Xbox มันมี แต่ใน พี ซี ไม่มี ทั้งที่ พี ซี ก็ปรับอะไรได้เหมือนกัน ทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่า ถึงขั้นที่ว่าคน แฟนๆเกมถึงขั้นแบบ ไป กดแสดง เกมในแง่ลบใน Steam มาเยอะมากเลยนะ <laughs> แดงแป๊ดเลย ผมก็ไม่สนเลยนะ เพราะว่า อาจจะเล่นใน พี ห้า แล้วเพราะ พี ห้า ก็อาจจะซื้ออยู่อีกรอบ แต่ว่ามันแค่เพิ่มอะไรใหม่ๆมาก็ไม่สนเพราะว่าผมจริงคือผมกะว่าจะวางแผนจะซื้อ พี ห้า อยู่แล้วไง ก็ไม่ต้องแปลกใจแต่ว่าอีกอีกนานนานมากๆมากๆมากๆเลย ซึ่งตอนนี้ Capcom เขาก็มีข่าวประกาศมานะว่า จะไอตัว Vergil น่ะจะสามารถซื้อแยกได้ในเวอร์ชัน พี สี่ Xbox One แล้วก็ใน พี ซี เนี่ยนะครับ ในราคามา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ก็ ที่คุณเห็นอยู่นี้ก็คือมัน มันไม่ใช่ Special Edition นะ อันนี้คือ mod ครับ <laughs> อันนี้มันคือ mod ที่ ผม ผมมีเพื่อนคนหนึ่งจะเรียกเพื่อนเนี่ยมันก็เราไม่ได้สนิทกันมาก แล้วก็เจอกันก็เลย เราเป็นคนที่ชอบ ดี เอ็ม ซี เหมือนกันก็เลยเขาก็เลยให้ mod มานะผม ซึ่งลิงก์ mod เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ description ของคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ นะ วันนี้ผมจะมาเล่น Devil May Cry ห้า Special Edition นะครับผม <laughs> มาลุยเลย สวัสดีครับเพราะผม X กลับอยู่เกม Devil May Cry ไฟว์ Special Edition ครับผม <laughs> ล้อเล่นครับไม่ใช่ครับ นี่คือ Devil May Cry ห้า Special Edition เอ้ย จะพูด Special เพื่ออะไร นี่คือ นะติดกันไปแล้วนะครับ ก็นี่คือ DMC ห้า เฉยๆนั่นแหละนะครับ ที่ผม ไม่ได้เล่น นานมากนะผมตั้งแต่กี่เดือนนะเกือบสองเดือน คือผมมีปัญหาที่ใหญ่หลวงมากก็คือ จริงๆแล้วอ่ะ DMC ห้า ผม cast ไปทั้งหมด ถึง mission ที่สิบเก้าแล้วนะครับ แต่ว่ามันเกิดปัญหาคือด้วยโปรแกรมถ่ายของผมที่ผมไม่ชินกับโปรแกรมน่ะ มันทำให้เสียง เสียงในวิดีโอน่ะ หายครับผม คือ คือเสียงมันหายอย่างไม่มีใครคือ คือ คือมันมีบางคลิปที่เสียงไม่ตรงกับภาพ คือเสียงที่ไม่ตรงกับภาพคือผมแก้ได้ครับ แต่ว่าบางคลิปคือเสียงมันหายไปยังไม่มีใคร คือผมหาวิธีแก้มันแก้ไม่ได้ คือพยายามกู้มาไม่ได้ ผมเลยคิดว่า ผมก็เลยทำให้ผมแบบเหนื่อยอ่ะ คือแบบสาย cast ไปในขนาดคือ cast ไว้แล้วแบบกะจะมาลงทีเดียวไง ก็นะครับ จริงๆแล้วคลิปคลิปเนี้ย คือผมถ่ายมันเล่นแหละ คือที่ผมเห็น DMC ห้า Special Edition ก็นะ ทุกฟังเพลงเราจะมาเล่น Mission โฟร์หนึ่ง มาดูครับว่าตัวละครที่ผมเล่น ก็คือ Vergil ที่ผ่านการลง mod มานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็บอกแล้วว่า mod ตัว mod เนี่ยผมลงไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้ว ซอนเล่นได้ ซึ่ง Vergil ตัวเนี้ย อันนี้ อันนี้คือผม อันนี้ไม่บทพูด มันเป็นบทพูด มันเป็นบทพูดของ V นะ ซึ่งตัวนี้ก็คือ ผมคือเข้าใจว่า ตอนนี้คือผมปิด ผมปิด option คือผมจะ ทำให้ เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อน เหมือนเสียงจะดังไปหรือเปล่า ก็คือตัว Vergil ตัวนี้จะเป็น Vergil ที่เป็นบอสครับ ก็คือคนที่เขาทำ mod เนี่ย เขาทำการ อ่า เขาเรียกว่านะ เขาทำการดึงข้อมูล Vergil ที่เป็นบอสอะ บอสในใน mission ที่ สิบเก้า และ ยี่สิบอะ ออกมาเล่นครับผม แล้วก็คือตอนนี้คือเขา optimize คือจน จนแบบจนมันลงตัวแล้วอะ จนแบบสมบูรณ์เกือบจะ ประมาณผมว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ที่จะใช้เล่น ที่เล่นได้นะครับ ซึ่ง นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นการดึงข้อมูลมาใช้ คือมันไม่ใช่ มันคือเกมมันไม่ได้ ให้มาเล่นได้จริงๆ คือการเดินก็เดินปกติครับผม เนี่ย สาม สามเหลี่ยมฟัน X ยิงนะครับผม เนี่ยเห็นไหม การกดติดก็เป็นการยิงนะครับผม ซึ่งในการกด O ก็เป็นการ Air Kick นะครับ มาลุย อืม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  อืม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  ผมบอกได้ตามคำเขาได้คำเดียวว่า โคตรโกง โกงมาก นะครับ โกงมากๆ เพราะว่ามันเป็นบอสไง มันคือบอสอ่ะ คือ คือ คือแดม คือ damage ที่มัน ที่ Vergil สร้างคือแรงมากๆนะครับ แรงจริงๆ นี่ขึ้นการกดสามเหลี่ยมก็จะเป็น combo มี combo แบบภาคสี่เลยนะครับ เนี่ย นี่ combo A มั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ combo C นี่ combo นี่ combo B สังเกตไหมว่าเอฟเฟกตอน ตอนฟันดาบเนี่ยเนี่ย
How boring.
มันจะดูแปลกๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาดึงออกมาได้ใช้ ซึ่งการเขาดึงมาได้ออกมาใช้แบบ
Fine. I suppose this is how you wish to die.
มัน ก็เลยทำให้ มันมีปัญหาที่ก็นะครับ ก็ไม่แปลกใจเพราะเขา มัน มัน มันเป็น เพราะอย่างที่บอกคือมันเป็น ตัวที่แบบไม่ได้เอามาเล่นนั้นเรื่องการกด อาร์ สอง ก็คือเป็นการ turn นั่นเอง
You mock me.
นะครับนี่กด แอล หนึ่ง แปลงร่าง แล้วกด แอล สอง ก็คือท่านี้เองจัดเป็นคัตเอ็นนะครับท่านี้ซึ่งความโกงของท่านี้คือคุณเห็นวงไหมครับ
Slay all.
วงอะ เนี่ย
Eliminate all.
วง วงมันเท่า Vergil ที่เป็นบอสเลยอะ เดี๋ยวบอกคือมันคือบอสก็คือทำให้มันทำ damage ได้กว้างและแรงมาก แล้วก็แถมใช้ได้เรื่อยๆด้วย <laughs> so โอ พี นะครับ โอ พี มากๆ นั่นแหละก็เลยทำให้ผมแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยไฮตัว Vergil ใน Special Edition เท่าไหร่ เพราะว่าผมเชื่อว่ามัน เพราะว่าตัวนี้ผมชินนี่ตัวไอ้ Vergil ตัวนี้ไปแล้ว เพราะว่าด้วยความ โอ พี ของมันเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่าต่อให้ตัวจริงมาทำออกมา มันก็ต้องทำให้มัน drop ลง เพราะว่าโหโกงเกินที่เพื่อมันทำถ้ามันจะเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> มันก็ air trig เกินไป ใครจะไปตีโดนอะไรเงี้ย อ่า ผมเพิ่งบอกไปคือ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  Vergil ในตอนนี้คือจะมีข้อเสียนะผม คือเวลาเราออกท่าเนี่ย โดยเฉพาะท่าที่อยู่พื้นถ้าถ้าเกิดเราออกท่าปุ๊บใช่ไหมเนี่ย เราจะไม่เราจะไม่สามารถขยับได้นะผม เพราะเพราะว่าไอ้ไอ้ตัว Vergil ที่เป็นบอสเนี่ยคือเนี่ยเวลาเวลามันฟันอย่างนี้ใช่ไหม
How boring.
เนี่ย มันจะดาบใส่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมผมเมื่อกี้ผมขยับไม่ได้นะเนี่ย เนี่ย ผมกดอะไรไม่ได้เลย แต่กดยิงได้ ดังนั้นดังนั้นวิธีการก็คือ เห็นไหมเนี่ย กดไม่ได้กดกด
How boring.
เนี่ยไม่ได้เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้ Vergil มันเก็บดัก ซึ่งวิธีการแก้คือกดฟันแล้วใช่ไหมชึบกด air trig ครับผม มันทำให้ Vergil หลุดจากการใช้ combo แล้วก็ฟันต่อเลยเราต้องใช้วิธีนี้ไม่งั้นเราก็จะเป็นเป้านิ่ง เป้านิ่งโดนศัตรูโจมตีได้ ซึ่งบอกซึ่งบอกไว้ก่อนว่า Vergil ตัวนี้ก็ตายได้นะครับ เพราะว่าเขาเขาเพิ่มให้มัน ให้ให้ Vergil ตัวนี้เสียเลือดตายได้พลาดก็ตายได้เหมือนกันนะครับ ไป แล้วก็มาเลย เล่นด่านของวีครับผม อืมอืมโบบี้แปลงร่างทะเลโอ้ เอส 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 เลยรัวจัดอย่าร้องเลยร้องก็ไม่เพราะ อืมอืมอืมจะเป็นครับ อุ้ย อืมอืมอืมโอเค โซ โอ พี <laughs> นั่นก็เป็นเนโรที่เป็นบอทในคอมเพราะว่าเออข้อเสียคืออย่างหนึ่งของคือมันก็ไม่แปลกถ้าเกิดมันใช้ได้ก็ โกงเกินคือคือคือ Vergil ใน mod เนี้ยจะไม่สามารถเอาไปเล่นออนไลน์ได้นะเปิดเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ออฟไลน์เล่นอยู่นะครับ อืมแล้วก็จะไม่มี cutscene ให้ดูด้วย นี่เห็นท่ายืนไหมมันเป็นท่ายืน V ใช่ไหมเมื่อกี้ ท่ายืน V เพราะมันคือ <laughs> มันคือโมเดล V ก็ นะ ตอนนี้ก็ แมลง เก็บไปงั้นแหละนะครับ เยอะเลย ไม่เคยหวั่นฟัน ก็ฟันแรงอยู่แล้วอืมอืมอืม อืมอืม อืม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 อุ้ยเห็นไหมโดนเราเราจะโดน damage ได้ เรียกว่าจิวรถ นะตายละ ผ่านชิวๆครับผม <laughs> ตัวมหาโกงไปแล้ว ผมถึงบอกครับผมผมรู้สึกกับเฉยๆกับ DMC ห้า มากเลยอะ DMC ห้า Special Edition แล้วเห็น Vergil ผมว่าไม่งเฉยๆ <laughs> มันไปโกงเข้าวันนี้หรอก อ่า ตรงนี้จะมีมอนชุดใหญ่ผมจำได้ เราก็เราก็ค่อยเดินไป แค่นี้อ่ะ อืม อืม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  อืมเรียบร้อย ตายโคตรเร็วอ่ะ อืมคอมโบเดียวตาย อืมจับเป็นครับเอ็น เรียบร้อยตายหมด <laughs> อืม อืม โคตรโกงอ่ะ แทบ แทบจะบินได้เหมือนบินได้อะจริงเนี่ยเนี่ย เนี่ยเหมือนบินได้แล้ว <laughs> แถมไปเร็วด้วย อืม เอามาอีกแล้ว อืมอืม ตรงไหนตรงไหน อืมอืม อืมอืม อืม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 โคตรรัว เออ เอ้ยหลบ มาครับลบอืม เก็บดาบ
Fine.
มา
I suppose this is how you wish to die.
ถ้าตาย Vergil ผมเชื่อว่า ต่อผมเชื่อว่ามันควรจะเป็นท่านี้แหละท่า turn Vergil ใน Special Edition นะก็รอครับผม สิบเก้าพฤศจิกายนนี่แหละที่ พี ห้า กับ Xbox Series X จะออกนะ ใครที่จะสอยมัน พี ห้า ก็จัดไปก่อนเพิ่งผมไม่สอยแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์นะครับ สอยไม่ได้ อืม จริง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  ไม่ต้องเล่นหรอกในแค่นี้ก็พอแล้ว อืมอืมอืม เรียบ นะตรงนี้จะมีมอนชุดใหญ่อีกชุดหนึ่ง จับเป็นคัตอิน เรียบหมด อืม อืมจึงจึงจึง จึงไปก่อนแบมแบมแบมเธอมาเร็วที่เธอ เพลงโคตรเพอเลยทุกวันนี้ผมยังฟังอยู่ไอ้เพลงเนี้ย อืม เป็นเพลงขึ้นหิ้งอีกเพลงหนึ่งของผมไปแล้ว เพลงจากซีรีส์เกมมันหนึ่ง อืมมาแล้วก็เจอไอ้นินฮอกตรงนี้ เป็นบอลหนึ่งที่เล่นผมเล่นวีแล้วผมตายไปรอบหนึ่ง มาจะเป็น Vergil กันนะครับ อะไร อืมก็เป็น ดูดู damage ดิดู damage ดิ โคตรแรงอ่ะ เอ้ย อืมอืมอืม อืมอืมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการไอ้หนวดนี่ก่อน ลบนี่เฮฟวี่เลน มันล้มแล้วล้มเซต เซตเซตเซตดู damage ดู damage อืม อืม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  อืม เรียบร้อย สังเกตไหมว่าโบโบจิวตอนแปลงร่างอ่ะจะแปลงแล้วเป็นไอ เซนดีทีนะโคตรโกงอ่ะ อืมตันโคตรนาน
Try and keep
ตอนนานก็เป็นเป็นเป้านิ่งไปอืม อะไร <laughs> มีมีมีซับแต่บทพูดมันไม่ขึ้น เรามาเล่นวีเนี่ยว่ะ อืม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  จริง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  จบดีกว่านะ อืม ตายโคตรแรง อืม เอ็ดไปดิครับแบบนี้ <laughs> เป็นไง โคตรโลพีนะครับ ก็นะ วันนี้ก็มาแค่นี้แหละ ไม่ได้เรามันมาอะไรมากนะครับ ก็ DMC ห้า เดี๋ยวจะหาเวลามา cast เหมือนเดิมครับ เพราะตอนนี้ผม ติดยุ่งๆครับผมไม่ค่อยว่างเลยก็นะ เปิดคอมแล้วก็ไม่เวลาแบบจะเล่นเกมแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ จะหาโอกาสมาเล่นให้ได้แล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามนะผมก็ สวัสดีครับเย้